สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ คลิปนี้ผมนำนาคปกหลวงพ่อหยอดวัดแก้วเจริญจังหวัดสมุทรสงครามนะครับมาให้ท่านรับชมนะครับ และถ้าท่านดูแท้ดูชอบนะครับ ถูกใจผมเปิดในราคา 600 บาทนะครับ จะเป็นนวะนะครับ กระไหลยังอยู่ครบนะครับ นาคปก ด้านหน้าครับ ใครสนใจนะครับ เปิดราคา 600 บาท ติดต่อมาที่ ID Line 0996548794 ด้านหลังนะครับ ด้านบนมีอักขระ แล้วก็ด้านล่างจะมีเขียนว่าหลวงพ่อหยอด วัดแก้วเจริญนะครับ ตัวหนังสือจะปั๊มลึกไปในเนื้อนะครับ ตัวหนังสือไม่ใช่ตัวนูนนะครับ เป็นปั๊มลึกลงไป แล้วก็มีเม็ดผดขึ้นนะครับ ใต้ฐานนะครับ ใต้ฐานจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อมาที่ ID Line 0996548794 นะ เปิดในราคา 600 บาทนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ